ว่าด้วยเรื่อง เครียดว่ะแก มันเครียดอะ เครียดจริงๆนะแบบ ถึงขั้นต้องเก็บตัวเองอยู่ในที่แคบๆเลยอะ สัตว์ แคบจริง กูจะออกได้ไหมเนี่ย ออกไม่ได้ เครียดกว่าเดิมอีก ชิบหายแล้ว แขนออกได้แล้วอะ แต่ตูดติดอะ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ทำไงอะออกได้แล้วอะ แต่ยังเครียดอยู่ มันเครียดจริงๆนะ มันเครียด เครียดอะ โอ๊ย รู้แล้ว เวลาคนเรามันเครียดอะ มันต้องระบายออกมาเว้ย ต้องตะโกนในเรื่องที่เครียดออกมา ตะโกนในสิ่งที่เราคิดออกมา เรากำลังเครียดเรื่องอะไรอยู่ ตะโกนมันออกมาเว้ย อันนี้พ่อเราเคยบอกไว้ ดังนั้นเรามาตะโกนในสิ่งที่เรากำลังเครียดอยู่ตอนนี้กันเถอะทุกคน พูดได้เนาะ ไม่มีใครเห็นแหละ พูดเบาๆพอนะทุกคน อยากมีผัว ไม่มีใครได้ยินแหละเนาะ พูดเบาๆ ยังมีอีกเรื่องที่เครียดอยู่เลยอะแต่เรื่องนี้ตะโกนออกไปด้านนอกดังๆไม่ได้ด้วยสิ เพราะว่าแถวๆบ้านอะ มันมีมินเนี่ยนอยู่ งั้นปิดหน้าต่างตะโกนแล้วกันเนาะ ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะออก ประเทศล่มจมหมดเลยไอ้สัตว์ อุ้ยลืมปิดหน้าต่าง โห พอได้ตะโกนเรื่องสุดท้าย หายเครียดขึ้นเยอะเลยอะ ดีจัง จำไว้นะทุกคน เครียดเรื่องอะไรให้ตะโกนออกมา เข้าใจไหม ทำเหมือนเราได้ยิ่งดี โดยเฉพาะเรื่องสุดท้ายอะ ออกมาตะโกนถึงมันซะ